Happy birthday. Happy birthday
ปิ้งเจเจปริมา เออขอพรใช่ไหม
ดูดบุญ
ถูกขอบคุณค่ะ เอ๊ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์เตรียมเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักนี้มาให้แล้วก็ขอป้ายของแฟนคลับสักคนได้ไหม
ว้าว ขอป้ายอันหนึ่งได้ไหมคะ
เอ๊ะไปแล้ว เย้
นี
นี่ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ
่
เซอร์ไพรส์ Happy Birthday ทั้งปิงเจเจแล้วก็ปริมาเลยนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษอีกปีหนึ่งของพวกเรานะคะเพราะปีที่แล้วพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้เลย แล้วก็เจออะไรแบบนี้เลยเป็นความรู้สึกที่คิดถึงมาก
ใช่
แล้วก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอเลย ก็ประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งมากจริงๆค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เจเจอ่ะ
ก็ เอ๊ะจำไม่ได้ว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าเอ๊ะไม่ใช่ครั้งแรก
สอง
ครั้งที่สองใช่
ครั้งเราเคยอยู่ด้วย
เคยอยู่แล้วเนาะใช่แต่ว่าก็ขอบคุณมากๆเลยเฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ยพี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครั้งนั้น จริงเหรอ พี่ลีน่าอยู่ด้วยไหมคะปีที่แล้ว
ปีที่แล้วที่ทับสามคนเลยค่ะ สามคนรวมกัน
ไม่ใช่พี่หรอ
แต่แบบว่าส่วนใหญ่ member CGM จะแบบว่าเซอร์ไพรส์กันตอนซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าปีนี้ก็แบบว่าพิเศษมากที่มาเป็น
อ่าใช่
Pop Up Live ด้วยกันใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ
เย้ค่ะ
โอ้
ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะที่ทุกคนเซอร์ไพรส์นะคะตอนแรกคิดว่าจะมีแค่นี้มีคนเดียวแต่นึกย้อนกลับไปเอ๊ะคราวที่แล้วเราก็สามคนนี่ใช่ ใช่ก็เลย แอบรู้นิดหน่อยแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ เย้ Pop Up Live นี้ก็เป็น Pop Up Live ที่พิเศษมากเลยนะคะ ทั้งมาเล่นมายากลแล้วก็มี Happy Birthday Surprise ด้วย แล้วก็อะไรต่างๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันในวันนี้นะคะ ทั้งผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมทางไลฟ์นะคะ พวกเราก็อาจจะขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมีเจอกันที่
เป้และไม่ใช่
คาเฟ่
ไม่ใช่ไดฟ์
ใช่ค่ะ ก็ไว้เจอกันนะ พฤหัสนี้ก็มี Pop Up Live ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายรูปกันไหม
มือสั่น